เปรียบเทียบความต่าง All New MG ไฟว์ รุ่น D และรุ่น X รุ่น D ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น X ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น D ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วสีดำ รุ่น X ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีทูโทน รุ่น X หลังคาซันรูฟ รุ่น D สีภายในและเบาะหนังสีดำ รุ่น X สีภายในและเบาะหนังสีทูโทนสีแดงดำ เฉพาะรถสีเหลืองเบาะสีดำ รุ่น X กล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ สาม มิติ รุ่น D เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ รุ่น X เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า รุ่น X จอดิจิตอลมัลติฟังก์ชันดิสเพลย์ขนาด เจ็ด นิ้ว รุ่น X ระบบเชื่อมต่อ iSmart รุ่น X ม่านถุงลมนิรภัย ระบบความปลอดภัยมีเฉพาะในรุ่น X รุ่น X หนึ่ง ระบบ Cruise Control สอง ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน แอล ซี เอ สาม ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา บี เอส ดี สี่ ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ห้า ระบบช่วยเตือนการชนด้านหลัง อาร์ ซี ดับเบิลยู ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเห็นหมีไหมด้วยนะครับ